จริงๆมันเก่งจริงๆมันเก่งจริงๆทำอะไรครับลูก
ยืนยืนตัวตรงเลย
ทำอะไรครับลูก
อาเคารพธงชาติแปดโมงแล้วครับแม่งั้นเนี่ย
อะไรอะไรครับลูก ให้ทำอะไรครับ
อืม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 
จะไปไหนลูก น้องจะเดินไปไหน
เดินไปไหน
เดินไปไหนใจเย็นๆ
เดินไปไหนเป้าหมายอยู่ข้างๆ
อะไรลูก เป็นไงครับ เป็นไงครับ พี่ทำอะไรครับ พี่ครับ น้องพี ทำอะไรครับลูก ทำอะไร ทำอะไรนะ อืม อ๋อพี่หนีแล้วเหรอน้องจะบินอีกแล้วเหรอครับลูกอืม อืม ครับลูก ครับลูกอืม แก้มนุ่มๆ อุ้ย ถีบเลยเหรอ ทำไมรุนแรงกับพี่วัวจัง พี่ครับ หน้าตาจริงจัง มา พี่ครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ พี่ทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับ ทำอะไรอ่ะน้องถีบพี่วัวอีกแล้วนะ ทำอะไรครับนั่น เรียบร้อยเรียบร้อย เงยหน้าหน่อยลูกพี่ครับเงยหน้าหน่อย น้องพี่ พี่เอ้ย พี่ พี่ละวิน โอ้ยกว่าจะเงยหน้า อุ้ย ถีบเลยเหรอ ทำไมรุนแรงกับพี่วัวจัง พี่ครับ หน้าตาจริงจัง มา พี่ครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ พี่ทำอะไรครับพี่ทำอะไรครับ ทำอะไรอ่ะน้องถี พี่วัวอีกแล้วนะ ทำอะไรครับนั่น เรียบร้อย เรียบร้อย เงยหน้าหน่อยลูก พี่คะ เงยหน้าหน่อย น้องพี่ พี่เอ้ย พี่ พี่ละวิน โอ้ย กว่าจะเงยหน้า ทำไง เมื่อกี้น้องทำไงลูก อันนี้เป็นไงน้องหิวเหรอ หรือจะกินแม่ เอ้า
You're so beautiful to me. 결국에 우린 친구로. 아야야 네가 그저 꿈이라면.
แค่ความรักมันเดินไม่ตรงเวลา แต่นาฬิกายังเดินหน้าทุกนาทีสักวันคงหมุนตอนที่ดีๆให้เราไม่ต้องเจอน้ำตา หยุดตั้งคำถามและเลิกสงสารตัวเองอย่าไปคร่ำครวญกับความคุ้นเคยเก่าๆคนที่คิดถึงไม่คิดถึงเราเหงาไปเขาก็ไม่หันมา
ได้จังหวะก็ดีกัน
ไอ้แกมันเก่งจริงๆ สบายเลยเหรอลูก
ใครจะนั่งแบบนั้นน่ะนะนั่งอย่างนี้สบายใจเลย
สบายเลยอะครับสบายใจเลยเหรอ
ไม่รู้ไหมให้นั่งตั้งนานแล้วแม่นะ
น้องทำอะไรนะ
อืมเอ้ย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 
โอ้ยดูดูแขนเขาพาด ไอ้แค่มันเก่งจริงๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่ครับ
อุ้ยอู้อู้อู้
สนุกไปหน่อยครับนะ
ค่ะ อย่าอย่าระเบิดแขน อู้อู้อู้จะหนาวเปล่าครับ
ยิ้มหวานกัน
อ่าฮึ
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ตุ้ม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 
เก่งจริงๆอ่ะเก่งจริงๆอ่ะใครเก่งอ่ะใครเก่งอ่ะน้องวีเก่งอ่ะ เก่งจริงๆอ่ะเก่งจริงๆ เก่งไหมลูก เก่งจริงๆใครเก่งอ่ะใครเก่งอ่ะเก่งอ่ะใครเก่งอ่ะ เก่งไหมน้องเก่งเปล่า โอ้ ไอ้ยาไอ้เจ้า เก่งเก่งเก่ง ไอ้ไก่อะ ไก่อะไก่เก่งอะไก่เก่ง ไก่เก่งอะ ไก่เก่งอะไก่เก่งอะ ไก่เก่งอะ จะกินเนี่ยจะกินเขาเหรอ น้องจะกินโทรศัพท์เหรอ น้องจะกินโทรศัพท์พ่อเหรอ เออมันกินไม่ได้ลูกมันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้ลูกไป อ่านั่งเก่งจังเลย เย้า อ่านั่งเก่งจังเลย เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย อ่านั่งเก่งจังเลย อ่านั่งเก่งจังเลย น้องพี่ อ่านั่งเก่งจังเลย อ่าน้องพี่ บินล่ะบิ
มาซุปเปอร์แมนมาแล้วทำขาเลยทำขาได้
น บินเลยโอ้โห หนึ่งสองบินบินยังบิน โอ้ย บิน
ความมันก็ลอยตัวอย่างนี้แล้วมันไหลจะคานได้เนี่ยฮะ
หลังแอนเจ้า เอ้ลูก บินเลยลูก
เหนื่อยไหมเหนื่อยโอ้ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
มันอะไรบินอีกแล้วบินอีกแล้วบิน
เออซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนมาแล้ว
บิน บินนะลูก บินล่ะ